อีโก้คาร์รถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน คันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ที่เก็บสัมภาระคันนี้กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปมาให้อีกด้วยพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen มาให้เลขไมล์เพียงแค่ 70,000กิโลเท่านั้นเองนะคะ มองหารถอีโก้คาร์ผ่อนเพียงแค่ 6,000 ต้นๆคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ PFC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะพิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ศูนย์รวมรถมือ 2 ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนี้เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 400 กว่าคันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 6,000 ต้นๆเท่านั้นเองได้เป็นตัวท็อปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ สวยๆ โครงสร้างทุกอย่างเดิมๆกันเลยทีเดียวขอรายได้ 15,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวได้เป็นตัวท็อปมาให้นะคะ Toyota Yaris นะคะรถ 5 ประตู 1.2 ให้ปี 2019 เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้สุดพิเศษแน่นอนนะคะ 399,000 บาทเครดิตดีจัดไปเลย ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจรุ่นนี้อยู่หรือมองหารุ่นนี้อยู่ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละคันกันเลยนะคะ แต่ละตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทาง Toyota เรียบร้อยเลยนะคะ ได้เป็นทะเบียนเลยได้เป็นทะเบียนนี้เลย 3521 ไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light จะได้เป็นสีดำมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะจะได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้ได้เป็นแม็กลมดำมาให้แม็กขอบ 15 นะคะ ยางปี 2023 นะคะ ได้เป็นยางปีใหม่ไปใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของภายในระบบ central lock auto รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้อีกด้วยนะคะ ปุ่ม push start นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ ภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายมาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ โครงสร้างคมสันของตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของ ภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เลขไมล์กันต่อนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์หน้าจอสวยๆของตัวท็อปเขาจะขึ้นมาเลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 71,000ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ Android นะคะ เป็นจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธฟัง AM FM ได้หมดเลย นะคะแอร์ตรงนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ขั้นบันไดมาให้กับคุณลูกค้านะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ผ่อนเพียงแค่ 6,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ กับราคานี้เลยนะคะ 369,000 บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ มาพร้อมกับตัว พรมสีดำมาให้เช่นเดียวกันพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ออปชั่นคือจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ ขอรายได้ 15,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ได้ยางปี 2023 แม็กขอบ 15 นะคะ ได้เป็นแม็กรมดำสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะ กันชนด้านหลังจะได้เป็นสี กันชนด้านหลังจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกไล่ฝ้ามาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกมาให้เรียบร้อยเลย ตัดขอบด้วยสีดำสวยๆมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ดีด้วยนะคะในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวาง มาพร้อมกับตัวเขาเรียกว่าชุดเติมลมต่างๆมาให้นะคะ กระจก ส่องด้านข้างนะคะ คุณลูกเป็นกระจกส่องสินค้ามาให้นะคะ คุณลูกค้าชุดไฟท้ายของแท้ริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ เก็บงานให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันนะคะ ตัดขอบด้วยสีดำสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยมาพร้อมกับกันสาดทั้ง4บานมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ สนใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อหาพิงได้เลยนะคะ 04 3253 นะคะ เบอร์พิง add ไลน์ได้ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่มาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ รับประกันในส่วนของโครงสร้างแล้วก็ตัวรถเลยนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับตัว คู่มือต่างๆ มาให้ครบเลย นะคะ คุณลูกค้ากระจกแท้เดิมจากโรงงานตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ เช็คได้นะคะเพนเพจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ ตัวนี้ได้เป็นรถปี 2019.20 นะคะ ได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้อีกด้วยนะคะ ปรับสภาพทุกอย่างให้กับคุณลูกค้าหมดแล้วนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจรถ 5 ประตูประหยัดน้ำมันขอรายได้คันนี้ ขอรายได้ 15,000ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลย ไม่ค้ำไม่ร่วมให้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะเครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ Toyota Yaris นะคะ 1.2 High ปี 2020 ปี 2019 จดไปปี 2020 เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ 399,000 บาทนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียว ชุดไฟหน้าของแท้นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า ตัวหม้อน้ำที่อยู่ตรงด้านหน้าไม่มีรอยไข นะคะ คุณลูกค้าคันเดิมตรงแท้จากโรงงาน ชุดไฟหน้าของแท้รอยเม็ดอาร์สติกเกอร์มอกนะคะคันนี้เป็นเครื่อง1,200ภายในห้องเครื่องนะคะ ปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เก็บงานให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรง นะคะ แผ่นกันร้อนนะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มีวารันตีหลังการขายให้อีก 30 วันนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็มีการตรวจรถให้อีก 274 รายการให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มีการเช็คประวัติศูนย์ให้นะคะสำหรับคันนี้นะสำหรับใครที่มองหารถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันผ่อนเพียงแค่ 6,000 ต้นๆนะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าและที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าได้เป็น Toyota Yaris นะคะ 1.2 High ปี 2019 จดปลายปี 2020 นะคะสำหรับคันนี้นะคะตั้งขายที่ราคา 399,000 บาทนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะสำหรับคันนี้นะใครที่มองหาอีโก้คาร์ขอรายได้เพียงแค่ 15,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ คุณลูกค้า ออกได้ทุกอาชีพนะคะ พนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจค้าขายรับเหมาออกได้นะคะ ขอแค่ลูกค้ามี อาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ